ยังติด กองหลังของชัยภูมิ ลูกอยู่ที่กองหลังชัยภูมิเปิดมาเอาเปิดไม่ดีครับติดที่เบอร์ยี่สิบสามของไทยแลนด์สมุย ไปที่กลางเปิดเข้ามายังติดอีกครับที่ของชัยภูมิ มาที่พี่ชูเกียรตินนท์สลุง ยังบังบอลได้อยู่แต่เสียบอลแล้วครับชัยภูมิยังบังได้ถึงอ่ายังได้อยู่มาที่พี่ชูเกียรติพี่ชูเกียรติมาออกมาที่เบอร์สิบสามของชัยภูมิมองกระชากไปแล้วไปที่พี่ชูเกียรติ พี่ชูเกียรตินะครับล็อกแล้วล็อกเปิดเข้ามาที่เบอร์สิบสามเปิดข้ามไปลูกนี้ไม่ ไม่ผ่านของไทยแลนด์สมุยลูกติดที่ไทยแลนด์สมุยไปที่กาบซ้าย ลูกนี้โยนไปที่เบอร์ยี่สิบสามของไทยแลนด์สมุยประคองลูกอยู่ครับมองเพื่อนแล้ว ยังยังไม่เปิดอ้าวยังเปิดเข้ามา เล่นสั้นๆ เล่นสั้นๆไทยแลนด์สมุย หงางจะเปิดมาลูกนี้เปิดเข้ามาเปิดไม่ดีครับลูกนี้ชัยภูมิตัดลูกได้ ชัยภูมิยังได้ลูก ที่เบอร์หก วนอยู่ครับจ่ายครับส่งกลับหลังไปชัยภูมิได้ลูกเลยครับอ้าวส่งมาไทยแลนด์ตัดได้ครับเปิดมาลูกนี้ชัยภูมิมงทิ้งได้ยังอยู่ลูกทันไหมยังอยู่ลูกนี้ อ้าวชัยภูมิได้ลูกครับ ชัยภูมิได้ลูกอยู่วันนี้กองหลังของชัยภูมิเหนียวครับวันนี้ บอลยังอยู่ที่ชัยภูมิครับเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ ชัยภูมิบังได้ไหมลูกไม่ได้ ไทยแลนด์ตัดได้ครับ เปิดเข้ามา แดนกลางกระชากเข้ามาครับมองหาเพื่อนอยู่ ลูกนี้ กระชากเข้าไปครับผ่านไหมลูกนี้ทะลุทะลุไหมผ่านไหมลูกนี้มาที่เบอร์ยี่สิบยิงลูกนี้โอ้ย
อ๋อชัยภูมิเขาเป็นตัวผู้เล่นครับ ท่านผอถาวรครับ
อาจารย์ อาจารย์ครับชัยภูมิขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวได้เรื่อยๆนะป่าเนาะ เออออกมานั่งกินน้ำกินอะไรกันนะครับ เพราะแต่ละคนอ่า นี่ เปลี่ยนตัวพอออกนะครับคนทำประตูแรกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ชัยภูมิได้ทุ่ม ทุ่มเข้าไปที่ เบอร์สิบหก ครับชัยภูมิมีนักเตะผิวสีด้วยนะครับส่งข้ามไปลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับไปที่เบอร์สาม เข้าไปเบอร์เปิดเข้ามาลูกนี้ลูกนี้ยังได้อยู่ไม่ออกเปิดข้ามเข้าไปติดที่ไทยแลนด์สมุยไทยแลนด์สมุยเปิดเข้ามาที่เบอร์ยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามมองครับว่าเข้าไปที่แดนกลาง ลูกนี้ไงครับมองแล้วจ่ายไม่ได้เอาส่งกลับคืนกลับกลับคืนหลังมา กลับคืนหลังมาลูกนี้ไปที่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ประคองลูกไว้ยาวลูกนี้ข้ามฟากไปที่กลับซ้าย ยังขึ้นไม่ได้ครับรอเพื่อน รอเพื่อนลูกนี้กระชากไปกระชากไปติดยังครับยังได้ลูกอยู่ที่ไทยแลนด์สมุยข้ามฟากมาที่เบอร์ยี่สิบสาม ครับยี่สิบสามมองเพื่อนจ่ายเข้าไปแดนกลาง ลูกนี้แดนกลางได้ลูกที่ยี่สิบห้าเปิดเข้าไปลูกนี้ จิ้งหนึ่งสองยังอยู่ที่ไทยแลนด์สมุย ของลูกนี้ยิง ข้ามคานครับยิงไกลลูกนี้ข้ามคาน ครับ แต่สกอร์ยังอยู่ที่ชัยภูมินำของทีม วี ไอ พี ทีมชาติไทยแลนด์สมุยอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงประตูของเบอร์สี่ของชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิเขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ท่านพอพิชามาดื่มน้ำก่อนครับ
ครับ ชัยภูมิขออนุญาตเป็นตัวผู้เล่นครับ
หมายเลขยี่สิบหกครับ
พี่พี่สุรพี่สุรชัยขอน้ำแกะขอน้ำขวดนึงครับ
ออกมาดื่มน้ำแล้วส่งพี่ชายครับหกสิบห้าปี มือระเบิด
ครับชัยภูมิขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวลูกตายก่อนครับผม ลูกอยู่ที่ วี ไอ พี Thailand ครับอยู่ที่กราบซ้ายเปิดข้ามฟากมาที่ เบอร์ยี่สิบสาม ครับเบอร์ยี่สิบสามรอเพื่อนครับของเข้าไปส่งไปที่แดนกลาง แดนกลางมองของเข้าไปลูกนี้ทะลุไปแล้วลูกนี้ลูกนี้ล็อกอีกที ลูกนี้
ชัยภูมิขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับจานน้อยมากินน้ำกันครับ
อ่ะใช่ ครับผม พี่ขอน้ำขวดครับชัยภูมิขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนเข้าไปดอกได้เลยพี่ ก็สกอร์ยังชัยภูมิยังนำ วี ไอ พี ทีมไทยแลนด์นะครับหนึ่งประตูศูนย์จากการทำประตูของเบอร์สี่ลูกนี้ชัยภูมิตัดไทยแลนด์อ้าวชัยภูมิตัดได้ ยังอยู่ลูกนี้ หลังกระชากมาติดไหมยังอยู่อ้าวยังอยู่อ้าวไทยแลนด์ตัดได้ครับไปที่ เบอร์ยี่สิบห้าของไทยแลนด์ ไทยแลนด์ยี่สิบห้ากระชากไปเปิดไหมทันไหมลูกลูกนี้ ฟาวครับลูกนี้ ไทยแลนด์ได้ฟรีคิก ลองดูครับ ไทยแลนด์ได้ฟรีคิกลูกนี้หวังผลได้ครับผม ดู ลูกฟรีคิกหวังผลได้ เบอร์ยี่สิบสามครับ ของไทยแลนด์สมุย ปั่นลูกนี้ติดกำแพงของชัยภูมิ ชัยภูมิติดกำแพงลูกมาที่ชัยภูมิชัยภูมิยังได้อยู่ที่เบอร์สิบห้า ครับส่งกลับไปให้พวกโยนยาวไปลูกนี้ ติดสนามอ่านพอดีสนามมีน้ำ <laughs> ฟาวครับลูกนี้เข้าข้างหลัง <laughs> ลูกนี้ฟาวกระแทกข้างหลังครับลูกนี้ ไทยแลนด์เล่นเร็วเลยครับลูกนี้มายี่สิบห้าส่งไป กราบซ้าย ยังไทยแลนด์ยังได้ลูกอยู่ เปิดเข้าแดนกลางไทยแลนด์ไทยแลนด์ได้ลูกครับไทยแลนด์ก็พยายามเจาะนะครับพยายามเจาะอยู่ ครับลูกนี้สิบสี่ว่างไงสิบสี่ลูกนี้โอ้
เห็นประตูครับหนึ่งประตูเท่ากันครับ
เป็นประตูหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ชัยภูมิขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับนองนองออกมากินน้ำก่อน
เดี๋ยวชัยภูมิขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาเบอร์สิบสองเข้า ครับแทนพี่หน่อง พี่สุริชัยครับ พี่น้ำครับ ก็ขอบคุณนะครับทางในส่วนของกลุ่มธุรกิจโอกาสนะครับขอบคุณทางอบจชัยภูมิสำหรับกิจกรรมดีๆ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมคาดหวังว่าถ้าเกิดมีอะไรยังไงนะครับประสานไปที่ท่านดรยุทธพงศ์นะครับกับสำหรับกิจการพวกนี้นะครับผม ซึ่งชัยภูมิเองอะยอมรับครับว่ามันมีนักกีฬาอะไรดีสมัยก่อนที่ เคยเห็นอย่างพี่ชูเกียรติหลายครับสมัยก่อนอย่างท่าเรืออาจารย์ดาวรถอ่าดาวยศดารานี่บ้านเราไหมป๋า
ไม่ครับ
ผมเห็นเมื่อก่อนที่แกเล่นท่าเรือใช่ไหมที่บ้านเราที่ดังๆเมื่อก่อนมีใครบ้างป๋า
ก็ไล่มาตั้งแต่รณชัยสยุมชัยเชิดศักดิ์ชัยบุตรปริญญาปาการนันท์
อ๋อ
ชูเกียรติหนูสลุงวิทูลถาวรหมื่นเสน่ห์ลังแก้ว
โค้ช ใช่ไหม อืม อืม
โอ้เยอะครับ
ครับ เนี่ยครับคือสมัยก่อน อ๋อถ้าเป็นสมัยก่อนที่เมื่อก่อนที่นั้นอยู่ก็คือสมัยผมเป็นเด็ก โค้ชหมอผีก็ต้องเป็นอาจารย์ เชิดศักดิ์ชัยบุตรใช่ไหมครับป๋า
ใช่ครับ
ครับ แล้วแกเสียแล้วใช่ไหมครับ
ยังยังยัง
ยัง <laughs> แต่ แต่ชัยภูมิเรามีนักกีฬาดีๆครับสมัยก่อนที่ เล่นบอลลีกกันแล้วสมัยก่อนการท่าเรือ กสิกรเมื่อก่อนที่นั้นดังๆมากใช่ไหมครับ
พานุวัฒน์ยินผันก็ใช่ครับชัยภูมิ
ลูกอยู่ที่ชัยภูมิครับลูกนี้เปิดไปทะลุไหมอ้าวชัยภูมิได้ลูกกระชากเข้ามาตรงกลาง ขวา ซ้ายมีเปิดไหมลูกนี้สั้นไปนิดหนึ่งเจตนาดีครับลูกนี้แต่ด้วยสนามไม่อำนวยลูกมาที่เบอร์ยี่สิบห้าของไทยแลนด์สมุย ประคองลูกครับเกมแล้วเสมอกันแล้วหนึ่งประตู ต่อหนึ่งครับ ชัยภูมิยิงไกลลูกนี้ เอา
สวยทีเดียวครับลูกนี้ขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห เชอไทยแลนด์สมุยจากโอ้โหเบอร์สิบแปดโอ้โห พี่ประทีปปานขาว ใช่ไหม <laughs> ได้ลงยังพี่ประทีป <laughs> อย่าบอกนะว่าเบอร์สิบแปดมีสองเบอร์อีกอะเห็นแต่เบอร์ยี่สิบสามมีสองเบอร์ โอ้ลูกนี้สวยครับลูกนี้ ครับ ไทยแลนด์สมุยยิงไกลลูกนี้ นำไปนำสองต่อหนึ่ง ดูเจียดเปิด ข้ามฟากไป ปีกขวา รอจังหวะอยู่ครับโยนเข้ามาลูกนี้เป็นไงครับติดที่ไทยแลนด์สมุย ครับ วี พี ไทยแลนด์ได้ ประคอง ครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับไทยแลนด์ วี พี ไทยแลนด์นำอบจชัยภูมิสองประตูต่อหนึ่ง ครับ ครับ ขออนุญาตขออนุญาตครับทีมงานของชัยภูมิโปรกาศครับ สำหรับดูน้ำดูอะไรให้นิดหนึ่งครับผม เชิญนะพี่เชิญครับ